เมื่อได้รับความชัดเจน หรือได้พบปะ รู้จักกันแล้วเนี่ยหลังจากนั้นทางทีมงานของผมที่ในห้องประชุม ที่ อุดรธานีในวันนี้ก็จะได้ปรึกษาหารือกันนะครับแล้วก็งานเพื่อให้การเตรียมการต้อนรับ ของคณะ ที่จะมาในห่วงของเดือนธันวาคม ไว้ให้เป็นอย่างดี
แล้วก็ท่านที่สามนะคะก็จะเป็น ท่าน หยูซือหยางนะคะท่านหยูซือหยางก็เป็นGeneral Manager ของไห่หนาน
大家好，大家好。
大家
好，大家好。
ครับผม ค่ะ ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
บินจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมใช่ไหมคะ
3月底、3月底、民航关闭，3月2号 3月20，ใช่ค่ะไปเดือนมีนาค่ะ
วันที่ 28 มีนาคมหรือเปล่า
ขอโทษนะคะเสียงติดขัดนิดนึงเดี๋ยวทางพี่ดาวโทรหาพี่ก้องนิดหน่อยได้ไหมคะ
วันที่ 28 มีนาคมไหมคะ บินถึงวันที่ 28 มีนาคมไหม
ใช่
3月ใช่ค่ะ
28 มีนาคมค่ะ
28 มีนา
เพราะฉะนั้นบินทุกวันอังคารและวันเสาร์นะคะ
วันอังคารกับวันเสาร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ งั้นรู้ช่วงเวลาแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตตอบในข้อหนึ่ง พี่แดงเชิญ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเจนนะคะ ที่พวันวังสารวัตรนะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานอุดรธานีค่ะขออนุญาต เรียน confirm ช่วงเวลา
ท่านผู้อำนวยการ สนามบินอุดรจะตอบให้ฟัง
นะคะเสียง
ไม่มีค่ะสายการบินที่ให้บริการอยู่มีทั้งสายการบินไทยสายการบินไทยแอร์เอเชียสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะคะแล้วก็สายการบินนกแอร์ แอร์เอเชียที่เป็น ground handling เนี่ยก็จะมี Air Serv นะคะ Wingspan นะคะแล้วก็พัทยาเอเวชั่นการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ยสามารถให้บริการได้ทั้งหมดค่ะ คุณสามารถที่จะมาพูดคุยเขาได้ในวันที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญทาง airline ทุก airline มาพูดคุยกันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ก็คือสื่อสารของเขา เขาติดขัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ไทยจะเป็นสายที่มอบสิทธิ์ เรียกว่า Airlines ให้เขาบินจากไห่โขว่เข้าอุดรธานีได้ เนื่องจากว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสากลเขาจะมีเขาเรียกว่า AA Rights ค่ะจะเป็น CAAT เขามอบสิทธิ์นี้หรือว่าเป็น AOT มอบสิทธิ์นี้อยู่ในระบบนะคะ
ของเราไม่ได้ขึ้นตรงกับ AOT นะคะของเราเป็น DOA Department of Aviation ค่ะ Department of Airport แต่ว่า คือตอนนี้
เมืองอุดรเราที่จะมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยว ทางตรงนะครับ คงเป็นหน้าที่เราที่ต้องมาเตรียมการและก็ขอความกรุณาทุกส่วนที่จะต้อง เสียสละ ในการทำงานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่า เวลาปกติก็ 4:30 หรือลงทางด่าน ถ้าด่านหนองคายก็ 4 โมง 4 ทุ่มถูกไหมครับ ท่านก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเที่ยงคืน เราฝากเพราะช่วงนั้นมันคงแบ่งกำลังมาได้แล้วแหละเพราะว่ามันไม่ใช่กลางวันแล้วการใช้กำลังคนมันน่าจะ น้อยลงเพราะฉะนั้นการที่เรา ใช้จุดแข็งในเรื่องของเวลาตอนดึกมาปฏิบัติหน้าที่ที่อุดรนะครับทั้งในส่วนของตม.ในส่วนของ ศุลกากรและก็ในส่วนของ สำนักงานของที่นี่ ของ สาธารณสุขของ
การบินไทยแอร์เอเชียเริ่มก่อนเป็นสายแรกค่ะแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นการบินไทยซึ่งภายในต้น สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกาทาง ผู้บริหารของการบินไทยก็จะมาประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อที่จะ ได้เริ่มต้นทำ CAQ ทั้งการบินไทยและไทยแอร์เอเชียค่ะก็เข้าใจว่านะคะในห้วงเวลาตั้งแต่1 ธันวาเป็นต้นไปค่ะทางท่าอากาศยานอุดรธานีก็คงจะมีหน่วยงานที่มาประจำประกอบด้วยนะคะด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านศุลกากรแล้วก็ ด่านควบคุมโรคติดต่อด่านตรวจพืชตรวจสัตว์แล้วก็คงจะมาประจำอยู่กับเราตั้งแต่ไฟล์แรกจนถึงไฟล์สุดท้ายของไทยแอร์เอเชียค่ะท่านค่ะ
ใช่ กำหนดการไปจัดระบบของเขาได้ ดีที่สุดนะครับ เป็นความมันชัดเจนวันนี้นะครับ ก็เป็นระดับหนึ่งแล้วส่วนประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่1ของ การบินไทยของเอเชียที่พี่แดงว่าน่าจะเป็นหนทางหนึ่งในการที่จะเราได้เรียนรู้เบื้องต้นไปก่อนในการที่จะต้อนรับ เฉพาะที่เรามาประชุมกันวันนี้ของไหหนานต่อนะครับทีนี้ก็กลับมาที่
ครับจากไปเลยครับ สำหรับโครงการฝายกุมภาปีนะครับเดิมจะเป็น หน่วยงานของน้ำต้นทุนนะครับที่จะไหลลงมาเติมที่หนองหานกุมภาปีนะครับจะมีน้ำ10 สาขานะครับที่ไหลลงมาเติมทั้งปีเนี่ยก็ประมาณ600 ล้านนะครับทางอ่างหนองหานนี่เก็บไว้แค่100นะครับส่วน ด้านท้ายน้ำที่เหลือจากกุมภาปี500นี่ก็จะไหลไปลงที่อ่างเก็บน้ำลำปาวนะครับระยะทางก็ประมาณ100 กิโลเมตรนะครับ ครับนี่ก็คือผังจราจรน้ำครับไว้ใช้ประโยชน์ตอนฤดูน้ำหลากนะครับติดตามสถานการณ์ต่างๆนะครับถัดไปเลยครับ ที่อยู่บ้านท่าม่วงตำบลเวียงคำนะครับเป็นประตูที่จะควบคุมน้ำทั้ง600 ล้านที่ลงมาที่อ่างหนองหานนะครับเป็นประตูขนาด12 เมตรคูณ4 เมตรนะครับระบายน้ำได้สูงสุดวันหนึ่งก็20 ล้านต่อวันนะครับ ถัดมาจุดที่3ของขวาก็จะเป็นบ้านดอนโขงครับบ้านดอนโขงและลูกที่4บ้านเชแลครับ ส่วนสุดท้ายที่5คือบ้านโนนน้ำย้อยครับ5จุดนี่ ปัจจุบันสภาพเมื่อวานก็ทางผมก็ลงพื้นที่นะครับก็ยังไม่มีดอกบัวแต่ก็ด้านวัชพืชอะไรก็ยังไม่มี
ต้องนั่งเรือไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะถึงจะไปถึงโซนแล้วแต่ว่ามันก็เยอะพอถ่ายรูปได้แต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่ ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ใช่ค่ะมีค่ะแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวตอนที่ออนไปนั่งคุยอยู่ที่นั่นประชุมอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งมีนักท่องเที่ยวออกเรือประมาณ4-5 ลำ
จะขึ้นอีกใช่ไหม
ค่ะจะขึ้นอีกค่ะก็ตอนนี้พวกจอกแหนข้างหน้าบ้านเดียมเนี่ยก็ถูกพัดไปหมดแล้วก็เคลียร์เหมือนแบบเคลียร์รอเวลาเลย
ไปชมแต่ว่าเข้าไปชมลึกนิดนึงแล้ววันที่ไปในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไอ้จอกหมูเต็มเลยที่บ้านเดียมพัดเอาตัวที่เป็นแลนด์มาร์คคำว่าทะเลบัวแดงเนี่ยลอยไปอีกทิศหนึ่งเลย ก็ได้มีการช่วยที่นำเรียนท่านผู้ว่าให้ทราบค่ะว่าทางโยธาได้มาช่วยขนจอกบัวหลวงไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็โดยธรรมชาติถ้าเผื่อว่าหน้าหนาวลมเริ่มมาเข้าใจได้ว่ากลางเดือนพฤศจิกายนจะเริ่มเห็นดอกบัวชุดใหม่ที่จะมารอรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจากที่ได้มีการพูดคุยกับทางทีมกวางโจวทท.กวางโจวที่ไหหนานจะมาบินเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเผื่อบินน่ะ ถ้าไม่ผิดหวังอ่ะคือธันวาแน่ๆจึงเป็นที่มาว่าเขาเลยขอบินธันวา เราก็บอกว่าถ้าเกิดจะบานเนี่ยเรามั่นใจว่าถึงสิ้นเดือนกุมภาก็ยังบานอยู่มันทำให้เขาวางสล็อตยาวไปถึงสิ้นเดือนมีนาค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
จริงๆแล้วก็คือการประสานงานของทางทีมผู้จัดจากทางไห่หนานหรือทางจีนเนี่ยบริษัทพวกนี้นะครับเขามี contact กับบริษัทที่กรุงเทพซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ที่เขาทำเขาเรียกว่าทำ charter กันมาเป็นประจำอยู่แล้วนะในเส้นทางที่บินเข้ากรุงเทพเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำตัวนี้เขาก็จะมีทีมที่รับจากกรุงเทพมารับเขาที่อุดรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในวันเวลาที่เขามาเนี่ยมันพร้อมหมดแล้วสำหรับเรื่องของรถที่เขาจะขนจากกรุงเทพมาซึ่งเป็นรถบัสชั้นเดียวนะของบริษัทหงไทยเนี่ยเขามีเป็นร้อยคันเขาก็มาบริการที่อุดรนะครับอันนี้ก็มาบริการสำหรับคณะ ที่จะเดินทางในเส้นทางนี้ส่วนที่ลาวก็จะมี contact จากทางฝั่งลาวมารอรับเข้าไป นะครับเที่ยว3วัน2วันแล้วแต่โปรแกรมที่เขาจัดออกมาในหนึ่งเที่ยวที่เข้ามา170อาจจะมีประมาณสัก150 160ที่เขากำลังขายอยู่ตอนนี้ขายเปิดขายไปบางส่วนเท่าที่เราเช็คนะฮะ แล้วก็ส่วนเรื่องที่พื้นที่เราจะได้ก็คือในเรื่องของที่พัก เรื่องของร้านอาหารที่เขาจะต้องมา survey อย่างที่เขาบอกเนี่ยครับ ส่วนโรงแรมที่เขาจะขาย ให้กรุ๊ปทัวร์ลงเนี่ยก็ต้องเป็นโรงแรมที่มีความพร้อมในระดับ3ดาวถึง4ดาวเท่าที่เขาเล็งไว้เนี่ยเท่าที่ผมเช็คล่าสุดกับเขา อันนี้ก็บอกได้เลยน่าจะอยู่ที่อย่างของพี่สุทัศน์เนี่ยเจริญโฮเทลเนี่ยเป็นเป้าหมายแล้วก็เซ็นทรัลเพราะว่าจำนวนห้องมันมีปริมาณที่รองรับ พร้อมในเรื่องของการจัดการเรื่องอาหารเช้าเรื่องอะไรต่างๆจะพร้อมครับอันนี้คือความเป็นการจัดการของเขาแล้วก็ร้านอาหารที่จะต้องพร้อมรับลูกทัวร์ นะครับในอุดรนี้ก็อาจจะมีแต่เขาเดี๋ยวเขาต้องมา survey นะครับวันที่4แล้วทีมจากทางเทพเดี๋ยวเขาก็คงจะมานัดหมายกันอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เขาดำเนินการไปส่วนเราเองในพื้นที่ที่จะขายไป ที่ไหหนานหรือไหโขเนี่ยผมก็ต้องไปขอสล็อตหรือที่นั่งของเขามานะครับในแต่ละ flight เราเดินทางอย่างเช่นเราเดินทางวันอังคารกับวันเสาร์เนี่ยเราต้องยอมซื้อที่นั่งเขาเลยครับใน20ที่ขายไม่ได้ได้หรือไม่ได้เราก็ต้องจ่าย เพื่อที่จะขายคนเอาไปเที่ยวไหโขนะครับโดยบริษัททัวร์พวกเราเนี่ยก็จะต้องไปตัดที่มาจากสายการบินที่เขาเหมาลำมาเพื่อที่เราจะขายเอาคนของเราไปเที่ยวอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้ไปแน่นอนนะครับในวันอังคารกลับมาวันพฤหัสกับวันเสาร์ก็เป็นโปรแกรม4วัน3คืน ไปถึงปุ๊บก็เข้าโรงแรมนอนเลยเพราะว่ามันไปถึงค่ำนะครับวันที่2ที่3ถึงจะได้เที่ยววันที่4เที่ยวทั้งวันก็มาสนามบินบินกลับนะครับเส้นทางท่องเที่ยวในไหโข4วัน3คืนเนี่ยก็พอดีครับเที่ยวจริงๆอาจจะประมาณ2วันแล้วก็อีก1วันช้อปปิ้งนะครับบ้านเขาเป็นทะเลนะครับมีสวนมะพร้าวเยอะเป็นเกาะไหหลำนะครับมีเจ้าแม่กวนอิมสูงใหญ่แล้วก็โรงแรมความพร้อมอาหารค่อนข้างดีครับนะฮะแหล่งท่องเที่ยวเขาก็ค่อนข้างเยอะนะ4วัน3คืนเนี่ยกำลังพอดีครับนะฮะแล้วก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่เราจะได้ต่อมาคือเรื่องของของฝากครับ แต่นี่คือของฝากถ้าเราต้องมาจัดการเรื่องระบบของฝากของอุดรให้มันเป็นระบบแล้วหาทำเลหรือที่ตั้งดีๆทุกอย่างแล้วมารวมกันแล้วกลุ่มพวกนี้เวลามาถึงก็ช็อปก่อนเดินทางกลับอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้นะครับก็ จัดเป็นระบบเหมือนเราทำเป็นร้านของอุดรหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องมาวางแผนแล้วก็เอาของทั้งหมดมาขายแล้วก็วิธีการจัดการก็คงจะต้องมาวางแผนว่าเราขายเพราะว่าตรงนี้มันเป็นชาร์เตอร์ยังไงก็ต้องเข้าที่นี่อยู่แล้วก่อนกลับเพราะฉะนั้นของทุกอย่างของเรามันจะได้สามารถขายได้ที่ในที่เดียวกัน นะครับแล้วก็อาจจะต้องมาวางแผนกับไกด์ที่เขาเป็นบริษัทจากกรุงเทพมาวางแผนเรื่องของรถเรื่องของไกด์ที่จะเข้าไปที่ร้านของฝากของเราเนี่ยจะจัดการยังไงระบบเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องคุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งครับเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ที่เราก็จะลงได้ในส่วนของมัคคุเทศก์พื้นที่มาหมดจากกรุงเทพก็ขนมาอยู่แล้วเป็นไกด์ภาษาจีนที่จะมารับนะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของการเตรียมการที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ของเราครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าเทศกาลท่องเที่ยวเนี่ย รอบๆหนองหานเขาจะทำนาปังกัน เพราะฉะนั้น
ใจสร้างการรับรู้ในหมู่บ้านชุมชนนะ ครับ
การท่าที่ใช้ที่นี่ค่ะพูดคุยเขาแล้วก็จะรบกวนทางหอการค้าเนี่ยนัดกับทางสายการบินเช่น